สวัสดีครับ มาพบกับ MG EP Plus นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ 100% ปี 2023 คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 399,900 บาทนะครับ ก็ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะฮะเดี๋ยวจะจัดให้ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับไม่ได้บางเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงไม่มีชนนะ ประวัติ service ศูนย์ตลอดนะ วารันตีศูนย์ยังเหลือ 2 ปีนะหรือ 120,000 กิโลเมตรนะครับ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยฮะแม็กสวยยางใหม่นะใช้งานได้ยาวๆ ภายในก็สวยๆเบาะหนังพวงมาลัย Multifunction วิทยุเครื่องเล่นเป็นจอ มีกล้องมองถอยหลัง เบาะสภาพสวยแล้วไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับพวงมาลัย multi มี cruise control นะปุ่ม push start แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ เกียร์ออโต้ รถสวยสะอาดใหม่กริบครับ ปุ่ม push start นะฮะ ท้ายกว้างขวางนะขนข้าวขนของสะดวกสบายเบาะพับได้นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือยังอยู่ครบนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เลขไมล์เพียง 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ วารันตีศูนย์ยังเหลืออยู่ประมาณ 60,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจนัดดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะซอยโกสุมรวมใจกรุงเทพครับผม